สวัสดีครับ ผมนายชนินทร์ประคาตังรหัส 004 วันนี้จะมานำเสนอการหมุนภาพนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเขียนโค้ดเชื่อมต่อ Google Colab และ Google Drive นะครับ มาลองเช็คดู ถ้าได้แล้วก็เปิดดูที่โฟลเดอร์ครับ ก็จะขึ้นเป็น Google Drive มา จากนั้นนะครับเราก็ Import Library ที่เราต้องการใช้ลงไป และจากนั้นสร้างตัวแปร Image Path ก็ใส่ที่อยู่ของรูปภาพของเรา ก็คัดลอกเส้นทางเอามาวางไว้เลยนะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรที่ 2 เพื่อที่จะใส่รูปภาพที่เราต้องการครับ แล้วก็คัดลอกเอามาวางไว้ จากนั้นสั่งให้โชว์ตัวแปรที่เราต้องการและสั่งให้โชว์นะครับ แล้วก็รัน รูปที่ได้ก็จะออกมามีสเกลต่างๆ บอกเป็นรูปสีเหลืองนะครับ และเราจะใช้คำสั่ง rotate ในการหมุนภาพครับจะเป็นหมุนภาพ 90 องศาตามเข็มนาฬิกาครับผม